วันนี้เรามาดูรถระดับผู้นำนะคะ ที่เป็น TOYOTA CAMRY ที่รถยอดนิยมตอนนี้นะคะ ตัวรายละเอียดตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ การันตีเลยเจ้าของคนเดียว พวงมาลัย multifunction ตัวนี้จะมี cruise แล้ว cruise control แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถระดับผู้นำนะคะ ที่เป็น TOYOTA CAMRY ที่รถยอดนิยมตอนนี้นะคะ วัยรุ่นใช้ได้นะคะ ผู้ใหญ่ใช้ดีแล้วก็ตัวรถนะคะ ตัวนี้เรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะ จะเป็นปี ศูนย์แปด ราคาที่ สองแสน นิดเดียวเองนะคะ ตัวรถเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน ตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะไฟไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ศูนย์แปด กระจังก็เป็นกระจังตัวโครเมียมนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ไฟตัดหมอก จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวรายละเอียดตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ การันตีเลยเจ้าของคนเดียว แล้วก็ข้อมูลตัวรถนะคะ ตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ภายในตัวรถเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง ภายในก็จะเป็นสีเทานะคะ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้จะมี cruise แล้ว cruise control แล้วนะคะ เลขไมล์เลขไมล์ไม่เยอะด้วย เลขไมล์สองแสนกิโลรถสิบกว่าปีนะคะ ไมล์แค่นี้ถือว่าไมล์น้อยมากเลย ข้างในเป็นลายไม้ด้วยนะคะ เบาะสะอาดนะคะ เจ้าของดูแลรักษาดีนะคะ ตัวนี้ดูได้เลย แล้วก็ตัวรถนะคะ ภายในสะอาด แล้วก็เบาะเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปรับข้างไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน ตัวนี้นะคะแอร์ก็จะถึงทุกมุมนะคะ ข้างหลังนะคะแอร์เย็นสบายเลย แล้วก็เบาะสะอาดนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลย ไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ ภายใน ข้อมูลเพิ่มเติมตัวบอดี้รถนะคะ ปีขนาดนี้ ศูนย์แปด อีกคันนี้ก็แนะนำให้ใช้ตรงที่ว่าถือว่ารถสวยสภาพดีด้วยนะคะ ตัวท้ายนะคะ ตัวนี้ยังไม่เชดยังเป็นไฟกลมอยู่ของเขานะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องสวยๆกันก่อน ตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวรถนะคะ สะอาดเลยนะคะ รถนะคะไม่มีไม่มีน้ำมันซึมนะคะ ทุกอย่างเลยโดยรวมก็ปีขนาดนี้สภาพแบบนี้ ดีกว่าอีโคคาร์อีกนะคะ ประหยัดด้วยแล้วก็เดินทางไกลดีนะคะ บอดี้แข็งแรงนะคะ รายละเอียดตัวรถตอนนี้นะคะ TOYOTA CAMRY เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน ไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่แต่จัดได้เฉพาะบางธนาคารนะคะ แนะนำให้ซื้อสดดีกว่านะคะ เพราะว่าก็ตัวรถ สองแสน กว่าบาทเองนะคะ รายละเอียดเล่มพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่ารถไม่เคยติดแก๊สเจ้าของคนเดียวด้วยใช้ดีนะคะ